นี้เป็นเปอร์เซ็นต์ที่เอามาจาก Pearson ทำวิจัยข้อสอบของตัวเองออกมาค่ะ คือเขาก็ไม่ได้แบบว่าโหดร้ายแบบพูดกว้างขวางนะเพราะแบบเออศัพท์ก็คือศัพท์อะไรเงี้ย เขาจะมีงานออกมาให้คุณครูเนี่ยไปดูตามว่าเออควรสอนอะไรนักเรียนค่ะ เพราะว่าถ้าถ้าหนูบอกว่าอะทุกคนก็ท่องศัพท์สิมันก็กว้างถูกปะมันก็ต้อง scope อะ <laughs> ก็จะมีตามนี้เลยนะคะ A B C เนี่ยคือการแบ่งระดับตาม ซี อี เอฟ อาร์ เขาเรียก ซี อี เอฟ อาร์ เป็นการวัดระดับภาษาของยุโรปแบบทั่วโลกละกันจะวัดแบบนี้ อืม คะแนนของพวกเราก็เหมือนกันนะ เช่นสมมติว่าเอาคะแนนหกหกอย่างนี้เนาะพี่ย่ากับพี่เก่งเนี่ย ก็จะอยู่ ซี หนึ่ง นะ C เนี่ยคือระดับ advanced ซี สอง ก็เป็นแบบสูงสุดเท่ากับเจ้าของภาษา บี สอง ก็น่าจะประมาณ สี่แปดห้า เออ IELTS หกจุดห้า อย่างเงี้ย อันนี้ก็ IELTS หกเนี่ยมันก็จะเป็นการแบ่งระดับของภาษาและแบ่งระดับของคำศัพท์ด้วย ในข้อสอบ fill in the blanks อันนี้คือเอามาจากวิจัยที่วิจัยเฉพาะ fill in the blanks ด้วยนะคะ หนูไม่ได้เอาวิจัยทั้งข้อสอบ Pearson นะ คือคือเจาะมาแบบแคบที่สุดให้ทุกคนแล้ว ได้ตามนี้ อืม เฉพาะ fill in the blank part อื่นไม่พูดถึงนะคะ part อื่นก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ เออ fill in the blank ทั้งสองอัน จะออก เอ หนึ่ง เยอะที่สุด อืม เราก็ไปท่องศัพท์ เอ หนึ่ง ให้แม่นเลยค่ะ แล้วก็เรียงตามนี้ เอ สอง บี หนึ่ง กลับมาเยอะอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บี สอง แล้วก็ ซี หนึ่ง ซี สอง จะน้อยที่สุดค่ะ เอาไว้คัดคนที่แบบ จะเอาแบบ IELTS แปดอะอืมก็จะออกน้อย ส่วน เอ ดับเบิลยู แอล อันนี้ย่อมาจากอะจดไว้นะคะ เพราะว่าเผื่อใครจะไปหาท่อง ย่อมาจาก Academic Word List อืม มีแจกฟรีใน Google เยอะมาก ลองไปโหลดมาได้ แต่ไม่แน่นะไม่แน่ใจว่ามันมีความหมายหรือเปล่านะคะ เหมือนจะไม่มีนะ ลองไปดู แต่ถ้าเป็น ซี อี เอฟ อาร์ อันเนี้ย มันคือศัพท์ Oxford สามพัน มีแบบแปลเรียบร้อยเลยค่ะ อืม หรือถ้าใครอยากอ่านน่ารักน่ารัก แอบขายของทุกคน ก็มีขายค่ะ เล่มที่พี่เขียนเอง Oxford สามพัน ก็คือแปลเป็นไทยให้แล้วก็เพิ่มหน้าที่ของคำ เพิ่มช่องให้เผื่อเราจะไปอ่าน อืม ถ้าใครมีน้องอะแอบโชว์ให้ดูวิธีการไปท่องนะคะปิยะบอกยังไม่มีวรัญญาบอกห้าเก้าเออโอเค เวลาท่องออกเดี๋ยวหนูขยายเหมือนเดิมดีกว่า มันอยู่ใน iPad ชึบ อย่างเช่นสมมติว่าเนี่ยหนอ เอ หนึ่ง ของหนูเนี่ยก็จะยาวมาจนถึง ห้าร้อยหกสิบคำได้ไหมอะยัง เอ หนึ่ง อยู่ อะโอเคหกร้อยคำค่ะ เป็นหกร้อยคำแรกที่ได้เป็นระดับ เอ หนึ่ง ทุกคนก็ต้องท่องให้หมดแบบแม่น เพราะว่าออกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถูกปะอืม แล้วค่อยมาดูตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ สอง เห็นไหมหนูก็จะแบ่งตามนี้ หนูจะแบ่งตามอ่าอักษรให้ค่ะว่าหน้าที่ของคำ แต่ถ้าพวกเราไปโหลดเองเนี่ย จะแบ่งไม่เหมือนหนู ได้หมดเอาที่เราถนัดที่เราชอบ อืม ขอแค่ท่อง <laughs> อะไรก็ได้แหละ ทุกคนต้องท่องสามพันคำ แล้วแล้วอืมมันก็จะวัดระดับนักเรียนได้อะตามนั้น สมมติว่าข้อนั้นเป็นข้อ hard นะ มันก็อาจจะมีศัพท์ บี สอง เยอะอย่างเงี้ย เออศัพท์แบบ A ก็จะน้อยลง แล้วแต่ข้อเราได้ easy ได้ hard ได้ medium อะ มันจะเป็นการแบ่งระดับนักเรียนเลยจากระดับคำศัพท์ค่ะ ควรท่องอันที่พื้นฐานก่อน อย่าเพิ่งรีบไปท่องตัวยากนะคะ พื้นต้องแน่นก่อน อืมนี่เล่มนี้แหละ หารออกมา วิธีท่องอะหารออกมา แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ อันนี้อาจจะมีคนแบบสงสัยว่า แล้วหนูควรท่องวันละกี่คำถูกป่ะมีมีใครสงสัยไหม คือคือตอบไม่ได้ อย่างเช่นอ่านักเรียนสมมติพี่เก่งนะ อาจจะรู้ศัพท์ไปละจากสามพันคำเนี้ยรู้ไปละหนึ่งพันคำ ก็คือเราสามารถมานั่งติ๊กว่าอันเนี้ยเรารู้แล้ว อันนี้ยังไม่รู้เนี่ยในรอบแรกเราก็มา mark ไว้ก่อน แล้วก็มาหารออกมาว่ามันเหลือกี่คำสรุปแล้วอะแล้วเราอะจะสอบเมื่อไหร่ เออเหลือเวลาอีกกี่วัน และหารเลยค่ะ กี่วันและรู้กี่คำเหลือท่องอะกี่ร้อยกี่พันคำแต่ละคนก็จะอาจจะตกประมาณสิบคำเออสิบคำสิบห้าคำอะไรเงี้ยต่อวัน หนูเชื่อว่าเรารู้กันไปเยอะแล้วล่ะนี่ขนาดคำที่เท่าไหร่เนี่ยหกร้อยกว่าเนี่ยก็รู้เยอะแล้วนะคะเห็นไหมมันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเราอาจจะตกใจที่แบบโหสามพันเลยเหรอถูกไหมแต่ว่าจริงๆมันไม่เยอะมันไม่เยอะมันจะมาเริ่มตันๆช่วงแบบหนูว่าสักบีบีสองไปทุกคนจะเริ่ม slow ลงละ <laughs> เพราะมันจะเริ่มแบบแปลกๆเดี๋ยวเปิดให้ดูอะอันนี้ประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็น บี สองเนี่ยอย่างคำแรกเนี่ยอาจจะไม่เริ่มไม่คุ้นเนาะ enthusiasm มันก็จะมันก็จะมีแทรกรู้บ้างแหละเออมันจะแบบไม่รู้ทางหน้าไม่ได้หรอกต้องมีรู้บ้างแหละหนูเชื่อว่าอย่างนั้นเออแล้วก็หนูจะถึงเนี่ยค่ะสามพันก็จะเป็น ซี หนึ่งแต่เหมือนกับที่เขาแจกแจกกันอะสามพันเนี่ยจะไม่ถึง C นะคะสามพันนี้จะถึงประมาณ บี สองอันนี้หนูไปเอามาจากห้าพันให้ทุกคนค่ะ อืม เพราะว่ามันออกถึง C ไง ก็เลยเอา ซี หนึ่ง มา Oxford จริงๆมี ห้าพัน คำนะคะ แต่แนะนำให้ท่องแค่ สามพัน พอค่ะ สามพัน บวก ซี หนึ่ง สักนิดนึง ก็เพียงพอแล้ว เอาจริงๆ เพราะว่า ซี หนึ่ง ศัพท์ตั้งแต่ บี สอง ไปปลายๆถึง ซี หนึ่ง เนี่ย มันจะเป็นศัพท์ระดับแบบว่าอยู่ในงานวิชาการเลยอะ่ะ มันจะไม่ใช่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าพูดตรงๆก็คือเหมือนเราอ่านไปสอบอะไม่ได้ใช้อะ อืม แต่มันก็ต้องมีอะเนาะ มันคือข้อสอบ อันเนี้ยท่องสอบเลย ไอ้ academic word list ก็คือศัพท์ academic ล้วนค่ะ ไม่น่าจะค่อยเจอในชีวิตประจำวันเหมือนกัน อืม จบ อันนี้สำหรับแนะนำเรื่องศัพท์นะ หารเองนะคะ เหลือกี่คำ เหลือกี่วัน เอาคำนะที่เหลือเขียนไว้ให้ก่อน เอามาหารเวลาที่เหลือค่ะ แล้วกี่คำต่อวัน เราท่องตามนั้นเลย จริงจังนะ ได้ศัพท์คือได้ทุก part เวลาท่องอย่าท่องแค่ความหมายนะ ท่องการสะกดด้วย เวลาท่องนะ หนึ่ง meaning อะต้องได้อยู่แล้วแหละ ความหมาย สองนะคะ ท่องการสะกดด้วย อืม เพราะว่ามันจะได้ใช้ในเอ่อ part writing ทุกคนจะมีปัญหามากตอนที่ทำ listening นะ ถ้าใครได้ลงเรียนกับพี่ใน part listening จะรู้ว่าศัพท์สำคัญมาก แล้วก็ต้องเป็นการสะกดด้วยค่ะ สิ่งที่ไม่ต้องท่องคือหน้าที่ของคำหน้าที่เขียนให้เนี่ย <laughs> หน้าที่ของคำ เพราะว่ามันเสียเวลาค่ะ แต่เขียนให้ดูเฉยๆ เอาไว้ให้ดูผ่านตา เราจะได้หน้าที่ของคำมาจากเราอ่านงานเขียนบ่อยๆเองค่ะ มันจะได้มาเอง เอาสองอันนี้ให้แม่น ถ้าใครได้แล้ว สมมติเนาะมีคนแบบฐานแน่นมาก อืม แล้วหนูท่องอะไรได้บ้าง จากไอ้ศัพท์สัมพันธ์อีกนะ ขอเรื่องการออกเสียงค่ะ ก็คือทวนใหม่หมดทั้งสามพัน ถ้าใครถึงขั้นนั้นแล้วนะทุกคน ท่องใหม่หมดเลย แล้วดูว่าตัวเองอะออกเสียงถูกไหม ก็ไป search ดูทีละคำทีละคำเลยค่ะ แล้วออกเสียงตาม มันจะได้เรื่อง speaking แถวเนี้ย ไปต่อตะลุยแล้วตะลุยจริง ๆ แล้ว ทุกคนช่วยกันแชร์ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆได้ประโยชน์เออมาเริ่มมาเริ่มอ่ะตะลุยโจทย์เราจะเริ่มอันแรกนะคะ เป็น reading comprehension ก็คือแปล แปลคือศัพท์ อันนี้จะเป็นการทดสอบคำศัพท์ อ่ะไปมาหน้านี้เลย อันนี้ข้อ สิบเก้า อันนี้คัดมาเป็นข้อสอบจริงนะคะ ที่เจอบ่อยช่วงนี้ค่ะ เวลาเราเจอข้อสอบสิ่งแรกที่ควรทำนะ ให้มาคลิกดูในแต่ละช่องว่าเนี่ย choice เนี่ยมันทดสอบอะไร เนี่ยสมมตินะคะ อันนี้คือหนูเอามาใส่สไลด์เนาะ มันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ใช่ไหม อืม แต่ถ้าในข้อสอบอ่ะเราเข้ามา เพิ่มเพิ่มมามีเวลา ดูเวลา แล้วมาคลิก คลิกให้หมด คลิกดูอะไรนะคะ ทุกคนจดไว้นะ คลิกดูว่า choice เนี่ย เป็นศัพท์หรือ grammar เอาพี่เขียนไปด้วยเนาะ แปลว่า สดุดีค่ะอืมหรือเราจะแปลแบบใกล้เคียงได้นะคะ ไม่ได้ต้องแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คล้ายๆแบบเนี้ยได้ history ไม่เขียนนะคะ history ประวัติศาสตร์ contribution แปลว่าเสียสละค่ะ อืมเดี๋ยวให้ศัพท์เพิ่มอ่ะตัวตัวที่หน้าตาคล้ายกันนะคะ คือเปลี่ยน con เป็น dis อ่าแล้วใส่ tribute เหมือนกัน tribute อืมถ้าแบบถ้าเป็น verb จะเป็นแบบนี้ bute ถ้าเป็นนามก็จะเป็น bution distribution contribute contribution เปลี่ยนแค่คำแรก distribute แปลว่าแจกจ่ายค่ะ เราท่องว่าแปลว่า share ก็ได้ เออเหมือนเราแบ่งงานกันอะอะไรอย่างเงี้ยแจกจ่ายแชร์อืมคล้ายกันระวังสับสนอันสุดท้าย turbulence ที่กัปตันชอบพูดอะไม่ใครรู้ว่าเราต้องรัดเข็มขัดอะอะไรนะ turbulence turbulence ความปั่นป่วนทางอากาศค่ะ อากาศผันผวนอะสมมติว่ามีคนแอบกระซิบตอบแล้วกันเนาะอืมอ่ะเก่งมาก <laughs> ชมชมลอยเก่งมากไปคราวนี้พอได้หมดเราขึ้นมาดูที่โจทย์ เวลาเราดูโจทย์ข้อนั้นๆนะคะ เราจะเน้นไปที่ช่องว่างเป็นหลัก เราห้ามแปลจากแรกมานะ แรกคือตรงนี้ใช่ไหม แล้วเรียงแปลกว่ามันจะมาถึงข้อหนึ่งเนี่ย ดูสิ ยาวมาก เหมือนทุกคนต้องเสียเวลาไปแปลตั้งสามบรรทัดเพื่อจะมาข้อหนึ่งทำแบบเนี้ยไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ทันด้วยค่ะ ห้ามแปล อืมห้ามแปลแบบนั้น เราจะเล็งที่ช่องก่อน เล็งช่องก่อน แล้วย้อนขึ้นไปข้างหน้า อืม จนเราไปเจอคอมมาหรือเจอจุด full stop ก็ได้ นั่นแปลว่ามันจบต้นประโยคแล้ว แต่เนี่ยถ้าย้อนกลับไปจนต้นจริงๆอะ มันจะไปที่ <laughs> over เลยอะทุกคนไกลมาก ก็คืออันนี้เลยนะ over เลยนะ พี่ก็ไม่เห็นจุด full stop ก่อนหน้านี้แล้วนะ เออ คือมันไกลเกินอะ ให้เราหยุดที่คอมมาได้ค่ะ เพราะคอมมาเนี่ยมันเป็นเหมือนการเชื่อมนะ อืม เชื่อมประโยค เชื่อมวลีอะไรสักอย่างอะทันนะ หยุดที่คอมมานะคะ ก็คือมาดูที่ช่องว่าง ย้อนจนเจอคอมมาแล้วหยุดก่อน ไปข้างหน้าเสร็จ ไปข้างหลัง ไปข้างหลังคือปื้มมานี่ มาจนถึงจุด full stop แต่ถ้าสมมติมันไกลมากเนี่ย ให้เราไปจนถึงคอมมาได้เหมือนกัน คือหน้าหลังอะไปจนเจออะไรสักอย่างที่มันคั่นระหว่างวลีนั้นค่ะ และเราจะแปลแค่นี้เลย เท่านั้น แล้วก็จะตอบเลย ยกเว้นว่าไม่ได้จริงๆ คือแปลในระหว่างเนี้ยแล้วงง คือข้อมูลมันน้อยมาก เราค่อยขยับขึ้นไปข้างหน้าค่ะ แล้วก็ข้างหน้าข้างหน้าไปจนถึงต้นต้นประโยคค่ะ อืม แต่ถ้าไม่ได้อีกล่ะ มาข้างหลังค่ะคราวนี้ ค่อยเด้งมาข้างหลัง ส่วนมากเนี่ย แปลแค่ตรงนี้มันจะได้เลย เออ เพราะว่ามันเน้นเร็วอะ มันคือ speed test เขาไม่ต้องการให้เรามาแปลเยอะนะคะ ไม่ทันแน่นอนค่ะ เขาแค่จะดูว่าเรารู้ศัพท์อันเนี้ยไหม อ่า รู้พวกเนี้ยบ้างไหม บ้างเนี่ยแปลว่าแบบทุกคนไม่ได้รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ รู้บ้าง รู้แบบสักหกสิบเจ็ดสิบประมาณเนี้ย ก็เดาได้แล้วก็ตอบได้เลยค่ะ อืม อ่ะ มาดูกันเนาะคราวนี้เราก็จะเริ่มแปลที่ recreate completed her idol's last flight สมมติเราแปล recreated ไม่ออกนะคะ เราเจอ completed เนี่ยน่าจะได้แหละ complete ก็คือสำเร็จใช่ไหมสำเร็จสมบูรณ์ มันคือ succeed ทำอะไรสำเร็จ ทำตัวนี้ค่ะ เวลาเราเจอ apostrophe s เนี่ย ให้เราแปลจากหลังมาหน้านะ เพราะว่ามันแปลว่าของ ก็คือทำ flight สุดท้ายของไอดอลของเธออะได้ succeed ได้สำเร็จ อืม as แปลว่าเป็น ให้มันเป็นอะไร แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังเจอ and อันเนี้ย the the ตรงเนี้ย มีหน้าที่ขยายนาม เราก็เลยต้องไปหานามก่อน นามที่มันขยาย ก็คือสองคำนี้ค่ะ เนี่ยเจอ apostrophe s อีกแล้วเห็นไหม เราก็เลยต้องมาแปลข้างหลังตัวนี้ก่อน ค่อยย้อนขึ้นไป ย้อนขึ้นไปแบบนี้ค่ะ มันถึงจะเข้าใจ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นทั้งก้อน เนี่ยตัวนี้เหมือนกัน เป็นทั้งก้อน คืออันเนี้ยคือโครงสร้างบางทีอะเวลาเราแปลแล้วเราแปลจากหน้าไปหลังอะแล้วเราไม่เข้าใจอะเพราะว่าเราแปลผิด มันต้องแปลจากหลังมาหน้า เพราะว่ามันขยายกัน อืม เนาะอันนี้ก็จะบอกว่าไปที่อะไรเป็นอันเนี้ยเพื่อเป็นที่วิสัยทัศน์ vision และจิตวิญญาณ apostrophe s ก็คือของผู้ริเริ่ม pioneer ก่อตั้งริเริ่ม aviation คือการบินค่ะ จบเนี่ยอันนี้คือได้ประมาณนี้สำเร็จ flight อะ flight สุดท้ายอะสำเร็จเพื่อให้มันเป็นอะไร ตัด choice ก่อนอะไรแบบไม่เข้าที่สุด มาที่เรื่องตัด choice นะคะ หลังจากที่เราแปลตัวเนื้อหาได้แบบสักพักเนาะได้นิดนึง ให้ลงมาตัด ก็คือข้อ D เออ ใช่ไหมอ่ะมีคนพิมพ์มา อันนี้ตัดไหมคะ ตัดนะ ขอตัดก่อน D dog อ่ะถูก มีคนตัด B boy พี่มิ้นบอกถูก เออ เก่งมาก อ่ะ เราเหลือมันจะเหลือสอง choice สุดท้าย ที่มันรู้สึกว่าเข้าอ่ะ มันดูแบบเป็น last flight น่ะ เออ เขาทำสำเร็จเพื่อสดุดี ต่อการก่อตั้งไหม หรือเสียสละ แล้วเราก็เลือกคำตอบที่เข้าที่สุดค่ะ เวลาทำอืม พี่แบร์บอกว่าตัด B D C ก็คือตัด B C D ถูกต้อง <laughs> ใช่ค่ะคำตอบก็เลยเป็น A ค่ะ ใช่ เก่งมาก เย้ จบข้อหนึ่ง